ในการปรับพฤติกรรมช้าง สิ่งแรกๆที่ต้องทำก็คือ
มาลงนอน
ช้างกับควานช้างต้องเข้าใจซึ่งกันและกัน
เออ เดี๋ยวใจ
โจทย์ข้อนี้เนี่ยลุงแทนกับมีนาทำหน้าที่ได้อย่างดีเยี่ยมเลยครับ
เอ้นอนดิ นอนดีๆนอนดีๆจะได้นอนได้ขานอนนี่ได้ในนอนนี่นะ ทำมาคุยหล่อนะ นอนเลยเลย นอนลงมานี่ ฮ่า เก่ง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 นอนดีๆนอนดีๆ นะ ลูกขับแล้วนอนเนี่ย นอนลงมา
เห็นคลิปนี้ระหว่างมีนากับลุงแทนผมตอบไม่ได้จริงครับว่ามีนาหลอกลุงแทนหรือลุงแทนหลอกมีนา เอาเป็นว่าเห็นทั้งสองรักกันขนาดนี้เนี่ย
ไม่เหนื่อยโทรศัพท์กูกันตัวได้ลงไงนี่
เราเนี่ยเบาใจได้เลยครับ บันทึกไว้เป็นความทรงจำนะครับ ในคืนวันที่ ยี่สิบห้า ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบหก ซึ่งตรงกับวันคริสต์มาส เป็นคืนพิเศษของมีนาเขาครับ คุณลุงควานแปลงร่างเป็นลุงซานต้า ขี่ช้างมาหามีนาครับ แล้วก็บอกกับน้องมีนาว่า เอาแม่แสนดีมานอนมาอยู่ด้วยนะ ให้แม่มาอยู่เป็นเพื่อนเล่นกับมีนา มีนาจะได้ไม่เหงา ลองคิดดูสิครับว่าเด็กเขาเนี่ยจะตื่นเต้นมากขนาดไหน เราทุกคนไม่มีใครทราบหรอกครับ แต่เราเนี่ยตื่นเต้นแทนน้องไปแล้ว ก็ตั้งแต่เดือนมีนาใช้ชีวิตอยู่ตัวเดียวมาตั้งนาน นอนตัวเดียวมาตลอดจนถึงเดือนธันวาคม แล้วหลังจากนั้นในช่วงกลางวันก็เป็นช่วงปรับพฤติกรรมให้มีนาเนี่ยได้ใช้ชีวิตอยู่กับแม่ มีนาค่อนข้างทำได้ดีมากๆนะครับ เหลือเพียงแต่แม่แสนดีเลยครับ ที่บอกตรงๆว่ายังไว้ใจแม่เขาไม่ได้มากนะ เพราะว่าแม่เขาเนี่ยเป็นช้างใหญ่ ถ้าไร้การควบคุมจากควานช้าง เขาจะไม่ค่อยเชื่อฟังใครครับ เพราะฉะนั้นทุกอย่างจะต้องอยู่ในสายตาของควานอยู่ตลอดเวลาครับ แม่แสนดีจะถูกล่ามโซ่ทั้งสองขาเป็นช่วงเวลานะครับ โดยที่มีควานคอยสังเกตพฤติกรรมของแม่อยู่ตลอดเวลา ว่าจะถอดโซ่ได้หรือถอดไม่ได้ ควานเขาคือผู้ชำนาญการ เพราะฉะนั้นเราทุกคนต้องไว้ใจควานครับ
เดี๋ยวยาไม่กินหรอกแสนดี
แผนการในช่วงกลางวันจบไป เข้าแผนสองต่อในช่วงกลางคืน แม่แสนดีถูกเคลื่อนย้ายมาอยู่ที่คอกของมีนาแล้วครับ มีนาเขาเนี่ยไม่ค่อยเข้าใจในช่วงแรกๆอะไรมากมายหรอกนะครับ รู้เพียงแต่ว่ามีแม่มาอยู่ด้วย เพราะเขาทั้งสองเนี่ยตอนนี้ยังไม่สนิทกันมากมายครับ พอแม่มาอยู่ด้วยเนี่ยมีนาก็เลยยังทำตัวปกติครับ ไม่ได้แอบตื่นเต้นอะไรมากนัก พอถึงเวลานอนเขาก็ไปนอนจุดเดิมที่เขาเคยนอนอยู่ทุกวัน ปล่อยให้แม่เขายืนเหงาๆครับ ในทุกขั้นตอนก็คือการฝึกนะครับ วันนี้มีนาเขาเฉยๆ แต่ถ้าสนิทกันเมื่อไหร่ คงกวนแม่ได้ตลอดทั้งวันและก็ทั้งคืนเลยครับ ในช่วงเรียนกลางวันเนี่ย ตอนนี้มีนาเขาดูดนมแม่ได้นานมากขึ้นครับ ถึงขนาดขั้นเซียนแล้วนะครับ ซึ่งลักษณะของการดูดนมแม่แบบนี้ นมแม่เนี่ยน่าจะมีปริมาณเพิ่มขึ้นมากพอสมควรแล้วนะครับ แม่เขาผลิตนมได้เก่ง มีนาเขาก็เดินเข้าไปกินนมได้เอง ก็เก่งเหมือนกัน ไงล่ะครับ เด็กกระบอกคู่เนี่ยไม่เสียแรง ไม่เสียเวลาเลยจริงๆ มีนาครับ หนูเนี่ยเก่งมากเลยนะลูก ใครๆเขาก็รู้ทั้งนั้นแหละค่ะพี่แอด คนเก่งอย่างมีนาไม่พูดเยอะหรอกค่ะ ทำให้ดูเลย มีนาเนี่ยต้องขอบคุณพี่แอดด้วยนะคะ ยังอุตส่าห์เว้นช่องให้มีนามีจังหวะพูดด้วย ก็ตัวเองทั้งเล่นทั้งดูด จังหวะเข้าแทบไม่มีเลยค่ะ มีนาผิด ใช่เลยค่ะ ปิดท้ายคลิปด้วยภาพน่ารักจากไอเดียของผมอีกเช่นเคยครับ หลายๆคอลเลกชันหลากหลายลีลา เหมือนบ้างไม่เหมือนบ้าง แต่ทุกอย่างเกิดขึ้น เพราะความสุขเกิดจากการที่เราเนี่ยได้ลงมือทำครับ